วันนี้ครูแนนมาอัดซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องของสารความสุขนะคะ ที่เราสามารถที่จะแฮกมัน สามารถที่จะสร้างมันได้ด้วยตัวของเราเอง อาจจะเป็นประมาณ 4 ตอนนะคะ เพราะว่ามันมี 4 ตัวที่เราสามารถที่จะเรียนรู้กันได้ ไปตัวแรกกันเลยดีกว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ตัวแรกที่อยากจะแนะนำน้องเลยก็คือนะน้องโดพามีน น้องโดพามีนเป็นสารความสุขที่เราสามารถสร้างเองได้ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สารโดพามีนเนี่ยมันเป็นสารที่มันเกิดขึ้น เวลาที่เรารู้สึกว่าเราได้รางวัล มันเป็นสารของชัยชนะอะไรบางอย่าง เวลาที่เราเล่นเกมเห็นไหมเราจะแบบเวลาเราชนะเราจะแบบ yes มันคือแบบเป็นสารความสุขที่มันเอ่อขึ้นมา เรารู้สึกฮู้มีความสุขจังเลยนะ เป็นสารที่ทำให้เกิดแรงกระตุ้นในร่างกายตัวเอง ซึ่งง่ายๆเลยสารนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้เองนะ ถ้าเราทำกิจกรรมแบบนี้ 1. เรา ตั้งใจทำงานอะไรไว้แล้วเนี่ย แล้วเราเสร็จตามงานที่เราวางไว้ เช่นวันนี้เรา list ออกมาเราจะทำอะไร แล้วเราก็ ทำให้เสร็จ แล้วเวลาที่เราทำอะไรเสร็จเนี่ย เราจะรู้สึกถึงความภาคภูมิใจในตัวเอง ต่อไปก็คือการรู้จักที่จะเฉลิมฉลองในชัยชนะทั้งเล็กน้อยและทั้งยิ่งใหญ่ เหมือนเราวันนี้เราตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่า ตื่นมาเก็บที่นอน นั่งสมาธิ ทานข้าวตรงเวลาอะไรแบบนี้ ดื่มน้ำให้ได้ครบ ที่เราตั้งใจ เพียงแค่ เล็กๆที่เราให้ตัวเองทุกวันเนี่ย มันก็เสริมสร้างตัวสารโดพามีนตัวนี้แล้วนะจ๊ะ ต่อไปก็คือการ self care การดูแลตัวเอง การตื่นขึ้นมาแล้วเล็กๆน้อยๆ การอาบน้ำ การดูแลร่างกายตัวเอง การแต่งตัว ให้มันสะอาดสะอ้าน เป็นการปล่อยสารความสุขโดพามีนน้องตัวนี้ออกมา เช่นเดียวกัน การออกกำลังกายแน่นอนนะคะจะปล่อยสารโดพามีนออกมา การฟังเพลงที่เราชอบ ที่เรารู้สึกว่ามันกระตุ้นร่างกายเรา ก็สามารถปล่อยสารนี้ได้ สุดท้ายเลยก็คือการรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณชีวิตที่เราเกิดมา เรามีสิ่งนี้เราไม่ไปเปรียบเทียบกับใคร เราพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ ก็จะทำให้น้องโดพามีนเนี่ย หลั่งออกมาได้โดยธรรมชาตินะหวังว่าหลายๆคนจะชอบซีรีส์สารความสุขที่คุณนำมาฝากนะคะ ใครสนใจติดตามต่อนะคะ มีอีก 3 ตัวที่วันนี้เราจะมาคุยกัน กดติดตามแล้วก็กดหัวใจ กับครูแนน ครูสอนสมาธิจิตวิทยาเชิงบวกนะคะ แล้ววันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ